เปิดผลงานของนางเอกที่หลายคนคิดถึงแคทซอนญ่านางเอกจากทางช่อง 7 สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปย้อนดูผลงานเก่าๆของแคทซอนญ่ากัน ว่าเธอเนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่องทำไมต้องบอกว่าเป็นนางเอกที่หลายคนคิดถึง ก็เพราะว่านานๆทีเนี่ยเธอจะรับงานละคร ใครที่ชื่นชอบเธอเนี่ยก็รอนานมากกว่าจะได้รับชมผลงานเรื่องใหม่ของเธอ เรื่องล่าสุดนะคะ ที่จบไปเนี่ยก็คือละครเรื่องดอกหญ้าในพายุ ตอนนั้น on air ปี 2561 ซึ่งตอนนี้ก็ 64 แล้ว ไม่ได้ดูผลงานของเธอมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะคะ และเร็วๆนี้ก็เตรียมจะได้รับชมกันแล้วสำหรับผลงานเรื่องใหม่ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ไปดูกันเลย รวมถึงผลงานที่ผ่านมาของเธอด้วย ก็มาเริ่มกันที่ผลงานเรื่องแรก ผลงานเรื่องแรกก็คือละครเรื่องคือหัตถาคองพิภพ เรื่องนี้เล่นเป็นรุ่นลูกนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะคู่กับซันพิชยาดล เรื่องต่อมาก็เป็นนางเอกรองเหมือนกันสำหรับละครเรื่องปลาหลงฟ้า เรื่องนี้ก็ประกบคู่กับซันพิชยาดล ผลงานเรื่องต่อมาเป็นนางเอกละครซิทคอมครั้งแรก ในละครเรื่องรหัสปริศนาประกบคู่กับแบงค์อาทิตย์ และเป็นนางเอกละครเย็นครั้งแรก ในละครเรื่องผักบุ้งกับกุ้งนาง ซึ่งถือเป็นผลงานแจ้งเกิดของเธอเลย ประกบคู่กับสองพระเอกบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์และไผ่พาทิตย์ เรื่องต่อมาก็ยังเป็นละครเย็น เรื่องลูกตาลลอยแก้ว ประกบคู่กับแอมพีรวัตรและผลงานที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ในละครเรื่องดอกหญ้าในพายุ ประกบคู่กับธันวา และผลงานเรื่องใหม่ในรอบ 2 ปี ที่เตรียมจะ on air แล้วเร็วๆนี้ ก็คือละครเรื่องพริกกับเกลือ ก็กลับมาร่วมงานกับธันวาอีกครั้ง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานของนางเอกแคทซอนญ่าที่นานๆทีเราจะได้รับชมผลงานของเธอ ก็เตรียมรอชมได้เลยนะคะสำหรับผลงานเรื่องใหม่ของเธอในรอบ 2 ปีกว่า ที่เราจะได้ดูกันแล้วสำหรับเรื่องพริกกับเกลือ เรื่องนี้นะคะก็จะเริ่ม on air ตอนแรกในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้แล้ว ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป และถ้าเกิดว่าอยากให้เราเนี่ยไปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหน ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลแล้วมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย